สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะมาพบกับศิราณีอีกแล้วนะคะ เป็นที่นัดเวลากันตอนนี้เป็นที่เรียบร้อยก็หกโมงแต่ว่าเลทนิดๆเนื่องจากศิราณีติดภารกิจนะคะ อาสำหรับผู้ติดตาม สามหมื่นสาม ล้านกว่าคน สามสิบเอ็ด คนนะคะ ซึ่งก็ศิราณีก็จะสะสมผู้ติดตามมาเรื่อยๆ ก็ไม่ได้ซีเรียสว่ามันจะเยอะหรือไม่เยอะก็เอาแต่คนที่แบบสนใจก็พอ ใครไม่สนใจก็ไม่เป็นไรนะคะ ก็คือเอาแค่เรา ต้องการก็พอ เดี๋ยวรายการศิราณีดีเดี๋ยวก็จะมีคนสนใจเองนะคะ แขกรับเชิญของเราวันนี้ไม่ธรรมดาจริงๆนะคะ เขาชื่อว่าน้องเมรีค่ะ ซึ่ง เขาก็จะมาเล่าเรื่องราวนะคะ สมัยที่เขากำลังสาวๆ ซึ่งตอนนี้เขาแก่แล้วนะคะ ก็คือเขาก็คือมีเรื่องราวที่ว่าเขาได้ตามตื้อผู้ชาย จนกระทั่งทุกวันนี้ได้เป็นหลัวของเขานะคะ เรามาฟังกันดูเรื่องราวเป็นยังไง เดี๋ยวเราติดต่อแขกรับเชิญน้องเมรีสักครู่นะคะ เดี๋ยวเราจะต่อสายถึงน้องเมรีสดๆนะคะ รายการของเราเป็นรายการสด ต่อสายแล้วค่ะ
เออ
สวัสดีค่ะ น้องเมรีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ได้ ได้ยินไหมคะน้องเมรี สัญญาณไม่ค่อยดีวันนี้ฝนตกนะคะ เนื่องจากว่าแบบสภาพอากาศไม่ค่อยดีนะคะ น้องเมรีเป็นไงคะ สบายดีนะคะ สบายดีไหมคะน้องเมรีได้ยินไหมคะ น้องเมรี
สัญญาณไม่ค่อยจะดี
อ๋อ เมรีไม่ได้เติมเน็ตใช่ไหมคะ ไม่เป็นไร ตอนนี้เมรีได้ยินแล้วใช่ไหมคะ
ฮัลโหล
ได้ยินแล้วใช่ไหมคะ ฮัลโหล
ค่ะเน็ตไม่ค่อยจะดีเลยค่ะ
ไม่ค่อยจะดีน้องเมรีเล่าเรื่องราวของน้องเมรี
เอาเน็ตขาดขาดหายหายอะค่ะ
เรื่องราวความรักของน้องเมรีที่เกิดขึ้นจนกระทั่งทุกวันนี้เขาได้กลายเป็นหลัวของน้องเมรีให้เอ่อศิราณีแล้วก็คุณผู้ชมทางบ้านได้ฟังหน่อยค่ะ
ค่ะ
ตั้งแต่แรกเลยค่ะ ฮัลโหล ฮัลโหลน้องเมรี
ได้ยินเลยอะค่ะคุณศิลานี
<laughs> ยัง ได้ยินยัง
สัญญาณของเมรีไม่ค่อยดีเลยค่ะคุณศิลานี ค่อยได้
ได้ยินยังคะ คุณสิระ
สัญญาณเหมือนอยู่กลางเลยค่ะ
น้อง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 
เออ คุณศิลานีอยู่
น้องน้องเมรี
หลัง สัญญาณช่วงนี้สัญญาณไม่ค่อยมี
อ๋อน้องน้องน้องเมรีลองเอ่อปรับวิถีวิถีของน้องเมรีหน่อยสิคะ เพราะว่าตอนนี้เมอ่าตอนนี้น้องพี่ศิราณีได้ได้ย้ายมุมแล้วหลายมุมแล้วอะค่ะ น้องเมรีช่วยย้ายมุม
อ่าได้ยินนิด
ได้ยินแล้วใช่ไหมคะน้องเมรี
ๆค่ะได้ยินนิดๆฝนฟ้ามันกำลังจะมาค่ะสัญญา
ยังงั้น อ่ะ อ่ะเดี๋ยวงั้นเราต้องรีบเล่าแล้วค่ะ
ณมันเลยไม่ค่อยดีอะค่ะ
เดี๋ยวเราต้องรีบเล่าแล้วให้น้องเม ฮัลโหลได้ยินไหมคะ ฮัลโหล ฮัลโหล
ฮัลโหล
ฮัลโหลได้ยินไหมคะน้องเมลีเล่าได้เลยค่ะ
สัญญาณ
ฮัลโหล
ดีมาก
ได้ยินไหมคะ
ฮัลโหลค่ะได้ยินไหมคะเนี่ย
ได้ยินค่ะได้ยินค่ะ
ฮัลโหล ฮัล
เดี๋ยวเดี๋ยวสักครู่นะคะน้องเมลีแม่
โหล ค่ะ
พี่ศิลานีว่าเดี๋ยวต้องเรา
ฮัลโหลได้ยินไหมคะ
พี่ศิลานีนะว่าน้องเมลีต้อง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 ปรับวิถีค่ะน้องเมลีปรับช่วยปรับมุมให้ให้ให้พี่ศิลานีหน่อยสิคะ
เราได้เลยเหรอคะ
เล่าได้เลยค่ะเล่าได้เลย เล่าเลยค่ะพร้อมแล้วเล่าได้เลยค่ะ
มันก็ยังไม่เดินหาคลื่นยังหาไม่เจอเลยนะคะเนี่ย
มีปะล่ะคะเนี่ยแต่พี่ศิลานีได้ยินเสียงน้องเมลี
มันหายมันหายไปอีกแล้ว
เอาแล้วน้องแต่พี่ศิลานีได้ยินเสียงน้องชัดเลยน้องเล่ามาเลยค่ะ เล่าได้เลยค่ะ
ตามตื้อแฟนยังไงล่ะคะ
ใช่ใช่ คือน้องๆหลายคนอยากจะทราบ
อ๋อก็ไปเดินจีบอยู่ตามมุมเสาไฟอะค่ะ
<laughs> เหมือนผีเหรอคะหรือว่ายังไง ถือไปอยู่ตามเสาไฟเหมือนผีเลยเหรอคะ ได้ยินไหมคะน้องเมลี
ใช่ค่ะไปแอบดูได้ยินแว่วๆแอบดูผู้ชายคนนี้หล่อมากโดนใจ
อยู่ด้วยปะคะ
อะไรนะคะ
ตอนนี้อยู่ด้วยปะคะ
ตอนนี้ไม่ไม่อยู่ค่ะไม่อยู่ค่ะออกไปข้างนอก
อ๋อนั่นเล่าได้เลยค่ะ ก็คือครั้งแรก คะ
นะคะเสร็จแล้วก็ไปไปยืนเฝ้าตาม
ก็
อะไรนะคะ
ก็คือตอนแรกที่เจอนี่คือเจอยังไงคะ
ตอนแรกที่เจอเหรอคะ
ใช่ค่ะ
ก็เห็นเขาเดินผ่านไปผ่านมาอยู่แถวๆที่ทำงานนะคะ
อ๋อตอนนั้นก็ทำงานเกี่ยวกับอะไรคะน้องน้องเมรีทำงานเกี่ยวกับอะไร
น้องเมรีก็ทำงานบริษัทเอกชนเนี่ยแหละค่ะ
อ๋อแล้วคนคุณคนนี้ที่เป็นสามีของคุณเมรีปัจจุบันนี้เขาทำงานเกี่ยวกับอะไรคะ
รี่อะค่ะ
อ๋อก็ได้เจอกันใช่ไหมคะแล้วคือแบบว่าเขาหน้าตาดีแล้วแล้วน้องเมรีก็คือเกิดอาการปิ๊งปังกับเขาขึ้นใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะปิ๊งปังใช่ค่ะ
แล้วเขาเขาปิ๊งปังกับน้องเมรีไหม
อ๋อเขายังไม่ทันปิ๊งเราค่ะ
ตอนนั้น
ก่อน
น้องน้องเมรีสภาพดีไหมคะตอนนั้น
ใช่ค่ะ ตอนนั้นน้องก็สภาพก็ได้อยู่ค่ะ
ก็ได้อยู่
ไม่ถึงกับดีแต่ก็แต่ก็พอได้ค่ะพอดูได้ค่ะ
พอดูได้แต่เขานั้นคือหล่อใช่ไหมคะ คือมีคนหมายปองเยอะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะเกาหลีค่ะเกาหลี
อ๋อและปัจจุบันนี้นะคะ
ปัจจุบันนี้บอกไม่ถูกเลยค่ะว่าเป็นอะไรไปแล้วค่ะตอนเนี้ย
<laughs> แล้วคือเอาเล่าเรื่องราวว่าไปสอยเขาได้ยังไงคือครั้งแรกที่ว่าอยู่บริษัทใกล้กันแล้วก็ตามเฝ้ามองอยู่ตามมุมเสาแล้วเขารู้ตัวไหมคะว่าเราเฝ้ามองเขาอยู่
ใช่ค่ะมุมสาวเขาเขายังไม่รู้ค่ะจนกระทั่งเรา
นะอยู่
ขอเบอร์กับร้านน้ำพอดีซื้อน้ำบ่อยร้านนั้นน่ะเขามาซื้อน้ำเหมือนกัน
อ๋อเป็นผู้ชายขายน้ำ
อ่า ใช่ค่ะเลยไปขอเบอร์เขามา
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่หมายถึงว่าร้านผู้ชายขายน้ำเราไปขอเบอร์จากที่ร้านน้ำจึงได้เบอร์ของ
ใช่
หลัวคนปัจจุบันนี้มาใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
แล้วเขาก็รู้ได้รู้เบอร์ได้ยังไงรู้เบอร์ของหลวงของคุณเนี่ยผู้ชายที่คุณตื้อตามตื้อจนเป็นหลวงคุณมาได้ถึงปัจจุบันเนี่ยเขาร้านน้ำเขารู้เบอร์ได้ยังไงเขาถึงเอามาให้คุณได้
ก็ให้เขาขอให้ไงคะให้เขาขอ
อ๋อให้เขาขอให้โอ้โหเราไม่น่าโง่เลยนะ
ใช่ใช่เขาขอให้เลยค่ะ
แล้วคุณ จู่โจมเลยไหม จู่โจมเขาเลยไหม
ก็นิดนึงไม่ถึงกับค่อยค่อยโทรไปหยอดวันละนิดวันละหน่อย
อ๋อเช่นอะไรบ้างพอจะเล่าได้ไหม คุณโทรไปหยอดยังไง
โอ้โหมันนานมากแล้วจำไม่ได้อะค่ะก็โทรไปจีบอะค่ะ
<laughs> โทรมาบอกว่าเนี่ยพี่แก่มากเลยนะเห็นน้องเดินเดินอยู่พี่ก็แบบแอบมองน้องตามมุมเสาอะไรอย่างเงี้ยเหร่ออื่มแล้วเขาเป็นไงเกลียด
ใช ใช ใช่ประมาณประมาณนั้น
ชอบหรือเกลียดรู้สึกชอบ
ตอนแรกเขาก็ตื่นตื่นนะคะตื่นตื่นกลัว
กลัวเหมือนเจอผี
ตื่นกลัวนิดนึง
เหมือนเจอผีอะไรประมาณนั้น
เออ
แล้วเอาแล้วคุณ
<laughs> ก็ไม่ถึงขนาดนั้น
แล้วต้องถามหน่อยแล้วคืออย่างเงี้ยคุณจะต้องเจอเขาทุกวันเพราะบริษัทคุณกับบริษัทเขาเนี่ยใกล้กัน นะจึงอยากจะทราบว่าเวลาที่คุณเจอเขาตอนตอนตอนเช้าเนี่ยแล้วเขาเขาหลบคุณไหม
ค่ะ เขาก็ไม่ถึงกันหลบนะเขาก็มองมอง
แล้วเขารู้ตัวหรือยังที่คุณโทรไปว่าคุณเป็นคนไหน
มันรู้ว่าเราจีบแต่พอเขารู้ตัวเขาก็มองมอง มองหาว่าคนไหน
อ๋อ อ๋อมองหาว่าคนไหนแล้วคือเขาพอเขารู้ว่าเป็นคนไหนแล้วเขาเป็นยังไงเอ่อคือลักษณะอาการเขาเป็นยังไง เมื่อเขาเห็นตัวจริง
แล้ว อ๋อเมื่อเขาเห็นตัวจริงเขาก็น่าจะเออเราก็น่าจะสวยใช้ได้อยู่แหละเขาถึงไม่ตื่นกลัวอะไรพอเห็นตัวจริงของเรานะ
ลักษณะ เขาก็คือปิ๊งปังเลยอย่างนั้น
อ่า เออก็น่าจะได้อยู่
อ๋อ
ก็เราไปจีบเขาทุกวัน
อ๋อ <laughs> ซื้อเอาได้เอาเอาถามตรงๆเลยนะ
เอ อ เออ
ได้เปเปอร์ของอะไรให้เขาหรือเปล่า
ก็มีนิดหน่อย
อ๋อ
ซื้อขนมนมเนยให้บ้างเล็กน้อย
อ๋อของแบรนด์เนมมีไหม
โอ้ไม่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 ถึงขนาดนั้นซื้อแค่ของกินไข่ต้มไข่ปิ้งอะไรอย่างเงี้ยก็หิ้วหิ้วฝากไป
โอ้โห ปลาตัวนี้ โอ้ปลาตัวนี้ติดเบ็ดง่ายมากเหยื่อไม่แพง
ติดเดทขนมลูกอมอะไรเนี่ยได้แล้วได้มาเลย
เหยื่อเออเหยื่อไม่แพงซึ่งเอาได้มาเลยแล้วหลังจากนั้น
<laughs> ไม่ต้องอะไรเยอะ
หลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้น นานไหมกว่าที่เขาจะตกร่องป่องชิ้น
หลังจากนั้น ก็สักพักหนึ่งแต่ก็ไม่นานเท่าไหร่เพราะว่าเราจีบเก่ง
อ๋อจีบเก่งขนาดนั้นเชียว
ใช่ <laughs> ค่ะ
ขนาดนั้นเลยหลังจากนั้นทุกวันนี้ ก็ ตกร่องป่องชิ้น ถึงขั้นแต่งงานแต่งการกันไปได้มาเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะซึ่งซึ่งก่อนก่อนอ่าใช่ใช่ตอนนั้นรู้สึกว่าจะมีคนละหมายปองเขาเยอะใช่ไหมคะน้องเมรีคะ
ใช่ค่ะได้มาเรียบร้อยค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ใช่ใช่มีเพื่อนคนหนึ่งด้วยค่ะตบตีแย่งชิงกันอยู่
<laughs> แล้วคือกับเพื่อนเขาเขาไม่ชอบเหรอทำไมเขาถึงมาชอบคุณ
ก็คือเพื่อนก็คือไม่กล้าจะจีบเยอะไงคะเพื่อนอ่ะพอดีเพื่อนเขาก็มีคนคนคนจีบของเขาหลายคนอยู่
อ๋อเขาไม่รุก อ๋อเขาไม่
เราก็เลยบอกมึงอย่าเอาเลยให้กูเหอะ
อ๋อ อ๋อ ก็เลย ก็เลยเป็นอย่างนั้นเขาก็เลยเลือกคุณอ๋อ
อ่า ใช่
ประมาณนั้นนะคะหลังจากนั้น
ใช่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 
หลัง หลังหลังจากนั้น หลังจากแต่งงานแต่งการกันไปเนี่ย คุณเป็นฝ่ายไปขอเขาหรือเขามาขอคุณคะ คุณเขา
<laughs> เขาก็ต้องมาขอฉันสิคะคุณ
แล้วใครไปออกค่าสินสอด คุณเป็นคนออกหรือเขาเป็นคนออกคะ
ค่าสินสอดเหรอคะ
ใช่
บ้าก็ช่วยๆกันสิคะจะไปออกให้เขาหมดได้ยังไง
อ๋อ คุณ คุณไม่ได้ออกใช่ไหมคะ คุณไม่ได้เป็นคนออก
ใช่ค่ะไม่ใช่
เพราะว่าตอนแรกคุณบอกว่าคุณเป็นสายเปย์ออกบ้าง
ออกบ้างออกบ้าง ใช่ใช่
อ๋อ ก็แสดงว่าคุณก็ยังเปย์อยู่อ๋อโอเคโอเค
ออกบ้างแต่ช่วยกันออกช่วยกันเก็บอะค่ะ
เป็นอันที่รู้กันนะคะ เรื่องราวความรักของเขา แล้วปะเอ่อปัจจุบันนี้คือสภาพใบหน้าเขาก็ไม่ได้เป็นเกาหลีแล้วใช่ไหม
<chuckles> ตอนนี้ตอนนี้ไม่รู้เป็นอะไรไปแล้วอะค่ะณปัจจุบันเนี้ยไม่เกาหลงเกาหลีอะไรแล้วค่ะตอนเนี้ย
อาอ๋อ สุดท้ายนี้อยากให้น้องเมรีนะคะ ช่วยฝากทริคถึงน้องๆทุกๆคนที่ต้องการจะแบบเหมือนชอบผู้ชายแล้วแบบไม่กล้าค่ะ ว่าเจอแล้วเขาจะไปหลบตามมุมเสาเนี่ยบางคนเขาอายเขาไม่รู้ว่าจะทำยังไงเขาไม่มีความกล้าเหมือนน้องอะค่ะ
ก็อย่าไปอายค่ะตื้อเท่านั้นที่ครองโลกนะคะ
น้องน้องน้องต้องบอกว่า ตามคอนเซปต์ที่ว่าตื้อ
ใช่ค่ะ
จนได้หลัวใช่ไหมคะ อย่างน้องเมอย่างอย่างน้องเมรีเนี่ยก็คือหมายถึงว่าอยู่บริษัทใกล้ๆก็ไม่ปล่อยหลุดรอดไป
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
ใช้วิธีการ
ใช่ค่ะ
ไปตามตื้อนะคะแล้วก็ใช้วิธีการไปเฝ้ามองตามมุมเสา
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
สืบมาจนได้เบอร์โทร
ใช่ค่ะ
จนกระทั่งโทรรุกรุกรุกทุกวันแล้วก็เปย์เปย์ของเลือกของถูกๆใช่ไหมคะบางทีไม่ต้องใช้ของแพงจนเกินไปเป็นของถูกบางคนก็ชอบของถูกไม่ได้ชอบของแพงเสมอไปใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ย
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ใช่ค่ะใช่ ไม่ต้องลงทุนเยอะไม่ต้องลงทุนเยอะค่ะ ใช่ ใช่ค่ะใช่
อยากจะให้น้องเมรีถามว่าคือตื้อเท่านั้นที่ครองโลกหมายถึงคอนเซปต์น้องเมรีเป็นคอนเซปต์แบบเหมือนผู้ชายตื้อเท่านั้นที่ครองโลกก็ยังใช้ได้อยู่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่ถูกต้อง
อันนี้คือเป็นผู้หญิงที่ตื้อเท่านั้นที่ครองโลกบางทีเขาอาจจะรำคาญนิดนึงแต่ต่อไปเขาก็จะ
<chuckles> ใช
เหมือนเหมือ่นน้ำหยดลงหินทุกวันหินมันยังกร่อนถูกไหมคะเขาก็กร่อนกร่อนกร่อนไป
แบบนั้นเลยค่ะแบบนั้นเลย
เอง แล้ววันนี้คุณเมรีนะคะ ต้องขอขอบคุณมากเลยที่สละเวลามาให้นะคะ อยากจะแนะนำให้คุณเมรีไปเติมโปรโมชั่นเน็ตด้วยนะคะ
ได้ค่ะ
ยังไงก็ต้องขอขอบคุณมาก้เลย
ได ค่ะ
ที่มาแชร์ประสบการณ์ดีๆ
ค่ะ
ให้กับเพจศิราณีนะคะ หวังว่าเอ่อน้องๆทุกๆคนนะคะก็คงจะมากดติดตามกดถูกใจนะคะศิราณีก็จะพัฒนานะคะนำแขกรับเชิญนะคะ ที่มีคนรู้จักบ้างแล้วก็ไม่มีใครรู้จักบ้างนะคะ มาเปลี่ยนทุกอาทิตย์นะคะ หวังว่าคงจะได้รับสาระดีๆ กันกลับไป ขอบคุณมากเลยค่ะน้องเมรีค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ ค่ะ ฝากด้วยนะคะค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
ขอบคุณค่ะ ฝากด้วยนะคะ น้องๆทุกคนนะคะ อันนี้เป็นคอนเซปต์ตื้อเท่านั้นที่ครองโลกนะคะ ก็ยังคงใช้ได้อยู่สำหรับบางคนนะคะ เป็นเคสเคสไปนะคะ อย่างเคสนี้ก็ได้ผลสำหรับบางคนก็ไม่ได้ผลก็ต้องผลักออกมานะคะ ฝากด้วยนะคะ ติดตามเพจศิราณีได้ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ